Feel the ray shining through you. Feel the wind blowing by you.
สวัสดีครับ เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคลิปการสอนแต่งหน้าสวยๆนะครับจาก Soul Skin ของเรานะครับ โดยวันนี้นะครับน้องฉัตรนะครับก็มีลุคสวยๆ มานำเสนอสาวๆนะครับสำหรับชื่อลุควันนี้นะคะลุค Bloom and Blossom นะครับ วันนี้นะครับเรามีดาราสาวสวยชื่อดังตอนนี้ที่ฮอตมากๆเลยนะครับ คือทะแดน
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อพิมดาวค่ะ
เป็นดาราหน้าใหม่
หน้าใหม่อีกแล้วเนี่ยหน้าใหม่
<laughs> เหมือนกันเลยนี่ก็หน้าใหม่เหมือนกัน
หน้าใหม่
ใหม่ทุกปีเลย <laughs> จริงๆแล้วการแต่งหน้าไม่ใช่เรื่องยากเนาะใช่ไหมถ้าเรามีเครื่องสำอางที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เทคนิคการแต่งหน้ากันเลยนะครับ
<laughs>
สำหรับผิวนะครับน้องฉัตรนะครับใช้ตัวนี้เลยนะครับ Soul Skin Mineral Air CC Cushion ตัวนี้นะครับซึ่งวันนี้เราใช้เบอร์นะครับเบอร์ 20 นะฮะเบอร์ 20 นั่นเอง
Giving me simple little smile.
อย่างเวลาออกกองถ้าเกิดเราเจอแบบว่าอากาศร้อนๆนี่คือแบบว่า มีปัญหาในเรื่องของการลงผิวบ้างไหมครับ
มีปัญหาเรื่องซับบ่อยแล้วมันจะเป็นคราบ
อ๋อแนะนำตัวนี้เลยตัวนี้สามารถเติมได้ระหว่างวันแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วย ดีจริงๆแล้วเราก็ลงผิวกันเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวที่2นะครับเทคนิคที่ทำให้เราดูสดชื่นสดใสนะครับเหมือนกับดอกไม้ที่แบบว่าเบ่งบานเนาะสำหรับสาวๆเนี่ยคือเปรียบเหมือนดอกไม้นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้น้องฉัตรก็เลยเติมสีสันดอกไม้ด้วยพวงแก้มอันสวยงามนะครับก็คือ Soul Skin ตัวนี้นะครับ
นะ
วันนี้พี่ฉัตรเลือกใช้นะฮะชมพูนิดนึงมันจะได้ดูแบบว่าน่ารักน่ารัก
น่ารัก
เข้ากับชุดวันนี้ใช่ไหม
อ๋อ ได้เลย
ลงไปเลยนะครับบริเวณพวงแก้มของเราอมยิ้มหน้ากระจกอมยิ้มนิดนึง เห็นไหมฮะแค่นิดเดียวเราก็จะได้พวงแก้มที่แบบว่าสวยแล้วนะครับ
That could make me feel the love. Only feeling I found in you is loneliness. When I see my eyes in little bond, reminds me there are more things around to make me fool.
และสำหรับลุคนี้นะครับสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะฮะที่สำคัญมากๆเนี่ยน้องพิมดาวรู้ไหมว่าอะไร
เรายังไม่ได้เลือกสีลิปสติกกันเลยค่ะ
ถูกต้องนะคะโดยวันนี้นะครับเรามีลิปสติกที่แบบเลิศมากกิ๊บเก๋ยูเรกามากนี่ดูสิวันนี้นะครับเราจะใช้โทนสีออกแบบชมพูแล้วก็สีส้มในแท่งเดียวกันเป็นลิปสติกจาก Soul Skin นะครับตัวนี้นะครับ เป็น2สีในแท่งเดียวนะครับ ปกติแล้วเวลาแต่งหน้าจะไม่ค่อยทาสีสีเดียว ชอบแบบเอา2สีผสมกัน ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะทาให้ดู มีเทคนิคพิเศษด้วยนะฮะ อยากได้แบบว่าด้านนอกสีชมพู ด้านในสีอมส้ม ตอนนี้เขากำลังฮิตกัน เห็นไหมฮะ ทาไปเลย ฟึบ เสร็จแล้วหนึ่งข้าง 2สีนะครับ อีกข้างหนึ่งนะฮะ
Feel the ray shining through you. What make me feel love are simple little things.